วันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็เลย รู้สึกหิวก็เลยต้องกินซะหน่อย ช่วงนี้จะเห็นว่าคลิปป้าที่ทำอาหารน่ะ ป้าจะไม่ค่อยได้ใช้เสียง เพราะว่า เขาเรียกอะไรอะ เหมือนมันจะเป็นไข้ เสียงมันก็แหบแล้วก็เจ็บคอ ก็เลย ใช้พิมพ์เอา คงจะ ลองทำแบบ คลิปอาหารไปแบบใช้พิมพ์เอาไปสักพักหนึ่ง ไม่แน่ใจว่า คนจะชอบดูแบบไหน จะชอบฟังเสียง หรือว่า จะชอบอ่าน แต่วันนี้ ก็ดีขึ้นเพราะว่า เป็นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ไม่ได้ติดโควิดนะ ไม่ได้ออกนอกบ้านไม่ไปไหนเลย ถ้าไปเดินก็จะ เดินด้านที่ เป็นป่า จะไม่เข้าด้านเมืองในเมืองจะไปทางนี้ จะไม่เข้า ถ้าไปเข้าเมืองก็จะไปแค่ วันเสาร์ ก็คือไปซื้อกับข้าว ไปกับลุง เดี๋ยวนี้ก็จะไปแค่อาทิตย์ละครั้ง อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง หรือภาษานอร์เวย์เขาจะเรียกว่าบนเลน ถ้าว่าออกเสียงไม่ถูกก็ ขออภัยด้วย เพราะอยู่กี่ปีกี่ปีก็ออกเสียงบ้านนี้ไม่ได้เลย แล้วก็กาแฟดำก็เป็นอาหารเช้าง่ายๆของคนที่นี่นะ ป้าเพิ่งตื่นวันนี้ป้าตื่น ค่อนข้างสายเพราะว่านอนดึก ลุงแกกลับบ้านดึกแกไปทำงานแกกลับบ้านดึกเราก็นอนดึกกับแก ป้าจะบอกว่าขนมปังบ้านนี้ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเอาไปทำนะ ป้าขอบอกก่อนนะมันไม่ใช่ขนมปังแบบนิ่มนะ มันเป็นขนมปังแบบอาหารเช้านะ มันไม่ใช่ขนมปังแบบ ขนมปังหวานบ้านเราที่แบบว่า เหมือนของหวานอะอย่างนั้นไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นขนมปังแบบนิ่มแบบ ไม่ใช่แบบนิ่มพูดผิดเห็นไหม พอได้พูดแล้วก็พูดผิดอย่างนี้แหละ ขนมปังจะเป็นเนื้อแข็ง เนื้อจะกรอบ วันแรกเนื้อข้างใน จะนิ่ม กรอบนอกนิ่มใน พอหลายๆวันมาก็จะเป็นเหมือนอาหารเช้าทั่วไปที่เป็นขนมปังทั่วไปถ้าเกิดใครเคย เราจะไม่พูดถึงที่เมืองไทยนะ ที่เมืองไทยส่วนใหญ่จะใส่สารเสริม SP ซึ่งเนื้อขนมเนี่ยจะนิ่ม ข้างในจะนิ่มตลอดอยู่ได้หลายวัน นิ่มหลายวัน แต่ที่นี่ไม่ใช่ ป้าอยากจะแหวกให้ดูจังเลย จะเห็นไหมเนาะ เนื้อจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย แต่ไม่แข็งนะ กล้องอยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> เนี่ยเนื้อ โอ้ยเห็นไหม เนื้อจะเป็นแบบนี้ เวลาเราเคี้ยวมันก็จะเหมือนเรากินข้าว มานั่งดูป้ากินขนมปังแล้วคลิปนี้ ส่วนด้านบนเนี่ย ก็คือขนมปังทาด้วยเนย เนยเขาก็จะออก อันนี้คือเนยสด ทากินกับขนมปัง เนื้อเนยจะ เหมือนเนยทั่วไป แล้วมันจะมีรสชาติออกเค็มๆ เขาจะทาเนยก่อน หลังจากนั้นเขาจะใส่ไอ้ตัวแก้มเนี่ย ป้าเรียกตัวแก้ม แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่าผูเลข ก็คือตัวกินกับตัวกลับนั่นแหละ บางคนก็จะใส่ชีสขูด ขูดเป็นแผ่นยาวๆ แต่ว่าเขาเดี๋ยวนี้เขามีสำเร็จรูปนะ แบบขูดก็มีแบบไม่ขูดก็มี แบบสำเร็จรูปคือขูดไว้แล้ว หรือว่าเราจะซื้อเป็นก้อนมาแล้วมาขูดเอง ไม่เสร็จเลยเนี่ย กินไปคุยไปไม่เสร็จอะ <laughs> คลิปจะยาวเปล่าๆแล้วเนี่ย แต่ ไอ้ตัวนี้ จะมีหลากหลายมากแล้วแต่มีปลา มีอะไรมีเยอะแยะเราก็เลือกซื้อมา แต่ป้าจะไม่ค่อยซื้อปลาเพราะป้ามีความรู้สึกว่ามันคาว แต่ตัวนี้จะออกเหมือนหมู รสชาติเหมือนแหนมบ้านเรา ตัวเนี้ย ที่นี่เขาจะเรียกว่าซาลามิ มันเยอะ กินน้อยๆก็ได้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ตื่นมาคุยนิดหน่อยเพราะว่า ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้เป็นโควิด แค่เจ็บคอแล้วก็ กินเขาเรียกอะไรอ่ะ ป้าก็กินน้ำอุ่นกิน ชาขิงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กินยาแก้ไข้ติดกันเลยคือไข้ไม่ขึ้นก็ช่างกินเพราะว่ามันปวดหัว เจ็บคอ แต่ว่ายังไม่มีไข้แต่รู้ว่า คนเราถ้าไม่สบายเนี่ยถ้าสังเกตตัวเองทุกครั้ง พอตื่นขึ้นมาปากจะแห้ง แห้งแล้วแตกเป็น แตกแยกอะ ถ้าไม่สบายจะเป็นอย่างนั้น แล้วอาการแรกๆมันก็ ครั่นเนื้อครั่นตัวก่อน พอครั่นเนื้อครั่นตัวปุ๊บเอ๊ะพอเย็นมานอนตื่นขึ้นมาอีกรุ่งวันเจ็บคอ แล้วปวดหัว ปวดหัวตั้งแต่ท้ายทอยมาถึงตรงเนี้ย ป้ากินยาเลยไม่รอให้ไข้ขึ้นแล้วยังไงมาแน่นอน แต่ก็เป็นอยู่แค่3 วัน ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเสียงก็เริ่ม คุยได้อะไรได้ตอนนั้นก็จะ เหมือนมีอะไรติดคออยู่ตลอดแล้วแคกแคกแคกอยู่เรื่อยเลย ก็คลิปที่เห็นอยู่ ก็กลายเป็นว่าพิมพ์เอา ก็ไม่ได้พิมพ์หรอกใช้แป้น Google ง่ายดี <laughs> พิมพ์ไม่ทันมองไม่เห็นตัวหนังสือแถมพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกอีก ดาวน์โหลดแป้น Google ออกมาใช้ เดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายดีไม่ต้องไปนั่งพิมพ์ให้เมื่อยแต่ภาษาอังกฤษนะขอบอกว่าป้าต้องถ้าป้าใช้ภาษาอังกฤษด้วยป้าต้องพิมพ์ เพราะเวลาป้าพูดภาษาอังกฤษ มันเพี้ยนความหมายไปอีกคำเลยคนละเรื่องกันเลยใช้ไม่ได้ ลองพูดภาษานอร์เวย์เหมือนกัน ไปคนละเรื่อง <laughs> เกรงใจเจ้าถิ่นเขา <laughs> เอาแค่ภาษาไทยก็พอ คลิปนี้ป้าก็ ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนถ้าเกิดใครชอบคลิปป้านัทก็อย่าลืม กด Subscribe แล้วก็ โอ้พูดภาษาอังกฤษด้วยนะเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาป้ามีคลิปใหม่ จะได้ไม่พลาด วันนี้สวัสดีจ้ะ เราจะกินต่อก่อน